มีล้มมาปลายเดือนธันวาเนาะเจ็บข้างขวาใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
ส่วนใหญ่เป็นข้างซ้ายไหม
ใช่เป็นข้าง
ซ้ายมากกว่าขวา บวมไหมจ๊ะ
ไม่บวม
แดงร้อนไม่มีเนาะ อันนี้เห็นขอบที่เขายกขึ้นไหม
ค่ะ
อันนี้เกิดจากการที่ในตรงนี้กระดูกอ่อนเนี่ยเขาบางลงกระดูกเขาเลยงอกมาเพื่อช่วยรับน้ำหนักแทนนะครับคนไข้มีเนื้อเกินนิดนึงนะ
ค่ะ
โอเค จะเห็นว่ามีรอยขรุขระตรงนี้เห็นไหม
ค่ะ
ตัวหน้าแข้งก็เหมือนกันมีรอยขรุขระกระดูกที่เขายกขึ้นตรงนี้ ดูทัน ตัวนี้ด้านในของตัวต้นขายกขึ้นเหมือนกันเห็นไหม
ค่ะ
นี่เงาเก่าควรจะตรงมาแบบนี้แล้วโค้งลงสวยๆ นี่ยกขึ้นเนาะ
ค่ะ
ผมคิดว่าของคนไข้เป็นข้อเข่าเสื่อมประมาณระยะ 3 ทั้งสองข้างนะ ตัวเกล็ดเลือดนะครับ ฉีดเข้าไปจะไปหยุดอักเสบกระดูกอ่อน กระตุ้นให้กระดูกอ่อนโตขึ้น มีโอกาสกลับมาเรียบเป็นแบบนี้นะ ตัวกระดูกที่งอกแก้ไม่ได้ด้วยยาเกล็ดเลือดนะครับ แล้วก็ เพิ่มความลื่นลดอาการขัดลดอาการตึง ช่วยรับแรงกระแทกแทนด้วย เป็นเสมือนน้ำหล่อเลี้ยงข้อ
อันนี้เดี๋ยวหนูทำกายภาพให้นะคะแม่ ตัวนี้เป็นการกายภาพด้วยเครื่อง RF นะคะ จะช่วยเรื่องลดการบวมลดการอักเสบของกล้ามเนื้อ แล้วก็ทำให้เส้นผ่อนคลายนะคะแม่
ตึงเลยเนาะนิดนึงนะครับ อันนี้คือตัวเกล็ดเลือด
ศูนย์รักษาเข่าที่ผู้สูงอายุไว้วางใจ พื้นที่ปลอดภัยสำหรับเข่าของคุณ